ก่อนเข้าร้านเราก็จะฟ้อน ไม่แยกนะคะใส่รวมเลยนี่ทุกคนน่าทานมากไข่หงส์นะคะขนมไข่หงส์นะใครเคยทานบ้าง สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะเรามาช้อปปิ้งกันนะคะ และตอนนี้เราออกมาแล้ว <laughs> ออกมาอย่างไวเลย เพราะว่าเรามาหาซื้ออะไรคะ กระดานนี่เลย เดี๋ยวเราจะเอามาทำเป็นห้องเรียนนะคะ ที่บ้านเรานะคะ กระดานเขียนนะคะ แล้วก็มีของเล่นน้องธันวา มีแก้วน้ำมีของเยอะแยะเลย เดี๋ยวเราจะไปช้อปปิ้งกันต่อที่แมคโครต่อเนาะ เดี๋ยวเราจะมาถ่ายให้ดูว่าเราซื้ออะไรบ้างนะคะ ทุกคน โอเคปะเดี๋ยวเราไปลุยช้อปปิ้งแมคโครกันต่อเลยค่ะ นี่นะคะทุกคน ตอนนี้เราถึงแมคโครแล้ว แล้วก็ซื้อของเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
什么什么什么钱牛？
อันนี้เราไม่ได้ถ่ายตอนเข้าไปข้างในนะคะ เนื่องจากว่าคนเยอะ เราต้องรีบซื้อรีบกลับนะคะ
เรานะคะ เราไม่ได้เอารถซีวิกของเรามาเพราะว่าพ่อแม่ขี่รถไม่เป็น
<laughs> ไม่ต้องบอก นี่ค่ะทุกคน ตอนนี้ของเต็มรถเลยนะคะ นี่ เดี๋ยวไปถึงบ้านนะคะ เราจะไปสรุปว่าเราได้อะไรมาบ้างนะคะ ตอนนี้เราอยู่แมคโครแล้วก็ซื้อของที่แมคโครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวเราจะไปซื้อขนมของกินทางด้านนู้นนะคะ เขามีของขายด้วยเนาะ มีร้านอยู่ริมทางนะคะ ป้าเดี๋ยวเราไปซื้อของกินกันค่ะ ไปเกลลี่นำไปเลย
ไปกันเลยไปกันเลยไปกันเลย
ไปค่ะ ตอนนี้เราเริ่มเดินแล้วนะคะ เอาลำค่ะลำฟ้อนไปเลย ไปดูซิว่ามีอะไรกินบ้าง
ทะเล
<laughs> จะฟ้อนทำไมคะเนี่ย ไปอย่างแรกนะคะ ที่เราจะไปซื้อนะ ของพ่อชอบมากก็คือ ไข่หงส์นะ ใครเคยกินบ้างไข่หงส์ ไป นี่ร้านนี้ อุ้ยมีไอติมด้วย
เอาไหม
กินไหมคะ
ตั้งวงตั้งวงเร็วเร็วเร็ว
<laughs>
หนึ่งสองสาม
ลำลำลำ <laughs> นี่นะคะ ก่อนเข้าร้านเราก็จะฟ้อน ไม่แยกนะคะใส่รวมเลย
เห็นมันมาก
นี่ทุกคนน่าทานมากไข่หงส์นะคะ ขนมไข่หงส์นะใครเคยทานบ้าง นี่มีขนมไข่นกกระทาด้วย น่าทานมาก ก็เหมาเหมาเป็นเท่าไหร่คะ
อันนี้ 4 5 6 7 8 10 ค่ะ
80 บาท
มีซอมบี้
<laughs> นี่นะคะ ตอนนี้เราได้ขนมเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะกลับบ้านกันแล้วนะคะ เดี๋ยวทุกคนไปดูกันว่าเราซื้ออะไรมาบ้างนะ นี่ค่ะทุกคน ตอนนี้เราถึงบ้านแล้วนะคะ นี่เรากำลังนำของมาไว้ตรงนี้เลย สวัสดีครับธันวา นี่ทำมาได้ของเล่นแล้วนะคะ ของเล่นอะไรลูก ของเล่นอะไร
เหรอ
รถ เอาไปเก็บในบ้านเลย นี่เลยนะคะ ตอนนี้กำลังขนโต๊ะมานะคะ หนักมากเลยทุกคน พี่ใหม่ก็ใส่ส้นสูงด้วยนะ ใส่รองเท้าไม่เก็บแบบว่า <laughs> สูงมาก นี่นะคะ ของเยอะมากเลยทุกคน เดี๋ยวเราจะมาดูทีละอย่างว่าเราได้อะไรมาบ้างนะ นี่นะคะ ตอนนี้พี่ใหม่กำลังแกะรถให้น้องธันวา นี่เป็นรถสีเหลืองนะคะ
สีเหลืองภาษาอังกฤษว่าไง
Yellow.
Yellow
Yellow ก่อน
Yellow.
<laughs> Yellow
โอ้โอโอโอ
Uh-oh. Uh-oh.
อันนี้เป็นรถบังคับนะคะ ชื่อรถอะไรนะพี่ใหม่
กระโปรงเปิด
รถแลมโบ
สปอร์ต แลมโบกินี่หรอ สปอร์ตหรอ ใช่ไหมคะ สปอร์ตค่ะ
รถเปิดประทุน
มันเปิดประทุนได้นะ มันเป็นบังคับนะคะธันวา
เดี๋ยวกันไม่เอาให้
นี่นะ แล้วก็จะมีโต๊ะ4ตัวนะคะ
อ่ะ
เราจะเอาไว้ถ่ายละครกัน แล้วก็มีขนมของพี่ใหม่นะคะ มีกาวด้วย เขาจะเอามาเล่นอะไร สลาม <laughs> อะไรคะ อ๋อ รองเท้า นี่น่ารักมาก ใส่ได้พอดีไหม
สีเดียวกับชุดเลย
พอดีไหม พอด
พอดี
ี แล้วก็จะมีของกินที่เราซื้อมาเมื่อกี้นะคะ มีกล้วยทอดมันทอด ขนมไข่หงส์นะคะ ขนมไข่นกกระทานะ แล้วก็จะมีนี่เลยข้าวของพ่อแบงค์นะคะ ข้าวหน้าเป็ดนะก็ยังไม่หมดนะคะ ทุกคน มีซอสมะเขือเทศ มีไก่ป๊อปนะคะ มีมาม่าเกาหลีนะคะ แล้วก็ซอสมะเขือเทศแบบซอง ซอสมะเขือเทศแบบ
มีน้ำผลไม้
ขวด น้ำผลไม้น้องธันวา แล้วก็มีแก้ว
ได้แล้ว
อันนี้แก้วน่ารักมากทุกคน อยากจะบอกว่าราคาถูกมากเลยนะ และมุมนี้นะคะ ก็จะเป็นเครื่องแต่งหน้านะคะทุกคน อันนี้เป็นสีย้อมผมนะ แล้วก็จะมี นี่เลย <laughs> cosmetic นะคะ นี่ ที่เขาใช้กันเกลลี่พี่ใหม่กับแม่เกดใช้นะคะ ก็จะมีแบบว่าโฟมล้างหน้านะคะ ที่ทาแก้มที่ทาตาเนาะ มีวิงวิงด้วย แล้วก็มีลิปสติกนะคะ
นี่ไอ้นี้ด้วย
มีน้ำยาย้อมผมแล้วก็ฟอกผม
นี่ไอ้นี้ด้วย
อันนี้ไว้ทำอะไรครับ
จานจุ๋ม
ล้างผม <laughs> ล้างหน้า แล้วก็จะมีของใช้นี่เลยเป็นน้ำยาสระผมนะคะ ส่วนในถุงนี้นะคะ ก็จะมีหมูบดค่ะ นี่เราจะเอาไปทำข้าวผัดกันเย็นนี้นะ ครับ แล้วก็จะมีไส้กรอกซีวิสนะคะ แล้วก็เฟรนช์ฟรายนะคะ ทุกคนนี่ เยอะแยะไปหมดเลย
ไม่เอานี่ก็เป็นคนมา
อะไรนะคะ
คนจีนเหรอ
อ๋อพีชเหรอคะ จะแต่งหน้าใช่ไหมคะ
ยอช่างแล้วก็ไปกินของตาอะไร
อ๋อใช่นะคะ หน้าที่ใหม่ก็จะเป็นส้ม
ยอปะแก้วช่างยังแบบแพ้ก็ไง
<laughs> และนี่นะคะ เมื่อกี้ที่ใหม่ไปถอนฟันมาปากบวม
ใช่แล้วนะคะถอนฟันฉบับไข่นกกระทา นี่ไงถอนฟัน
จากไข่นกกระทา
ไข่นกกระทา
<laughs> โอเคค่ะทุกคนนี่นะคะ ก็เป็นทั้งหมดที่เราซื้อมา อ๋อนี่ค่ะ กระดานเขียนด้วย เราจะมาไว้ถ่ายละครสั้นโรงเรียนกันนะคะ โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย